ในคลิปที่ สี่ นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ใส่ information ในงานวิศวกรรมนะครับ ในส่วนที่เป็นงานระบบแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ งานสถาปัตยกรรมผมได้สอนในคลิปที่ หนึ่ง แล้วนะ พวกงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้ว Info ทู เนี่ย มันใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำ Data นะครับ ให้กับ วาล์วแล้วกัน ไอ้ตัวนี้คือ วาล์วนะครับ เนาะผมคลิกขวา explode กันนะ โอเค อ่ะ กดตรงนี้เข้าไปปุ๊บ กดตัวนี้นะครับ product info นะครับ ตอนนี้ผมก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาละนะครับ ที่ใส่ไว้ โอเค ในกรณีนี้ภาพเนี่ย ถ้าผมอยากจะได้ภาพนะครับ จากแหล่งอื่น ผมก็พิมพ์คำว่า butterfly valve ศูนย์ยี่ห้อคิดนะ คิตาซาวะผมก็เสิร์ชหาภาพ แล้วผมก็จะได้ butterfly valve มานะครับ ตัวนี้เป็น gear operate โอเค ผมเอาพิมพ์ว่าเกียร์ก่อน เกียร์ เกียร์คือตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้ก็เรียกเกียร์นะครับ มันจะมีรอบทดนะ เอาไว้ให้มันหมุนได้ช้านะครับ แล้วก็คนไม่มีแรงก็จะได้มีมีนะ คือถ้าเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าวาล์วมัน แปด นิ้วเนี่ย มันจะต้องเป็นเกียร์นะ โอเค เราหาภาพภาพหนึ่งที่ อ่ะ ภาพนี้ก็ได้ สมมติต้องการภาพนี้นะ ใช้นะครับ เราก็กดคลิกขวานะครับ แล้วเราก็กด copy image copy ภาพมาเลย copy image ขอภาพนะครับ โอเค จากนั้นเราก็มากลับมา กดตรงนี้ edit mode คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดถังขยะ แล้วกด control V วาง กดคลิกหนึ่งครั้ง เลือกขนาดเป็น ห้าสิบ อ่ะ สมมติ ห้าสิบ พอ นะครับ จะไม่ใหญ่มาก โอเค สมมติ description ตรงนี้มันโอเคแล้ว มันจบแล้วนะครับ สมมติอันนี้นะครับ เราต้องการใส่ item code ให้มันนะครับ ให้มันเป็น สมมติเป็น วี ศูนย์ หนึ่ง สมมตินะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปได้ โอเค หรือถ้าใครต้องการจะใส่เป็นแท็กเลยก็ได้นะ คือต้องการ ถ้าถ้าต้องการใช้ในการในการทำงานอ่ะ เราอาจจะปรับเป็นแท็กก็ได้นะครับ ในการแก้เป็นแท็ก อ่ะ เดี๋ยวยังไงเขาสอนละเอียดอีกทีแล้วกัน อ่ะ เอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เมื่อเราใส่แล้วปุ๊บนะครับ ต่อไปครับ เราต้องการจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Product ตัวนี้นะครับ เราก็ไปที่เว็บไซต์เขา หรือเราทำทำเองก็ได้ครับ เราเข้าไปในเว็บไซต์นี้ เนี่ยครับ เราก็ดูข้อมูลเขานะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาเขานะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมผม เราอาจจะใส่ข้อมูลเข้าไปเพิ่มเติมก็ได้ เนี่ยครับ ข้อมูล butterfly valve อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปอ่ะแต่ผมไม่ไม่ทำนะ แต่คราวนี้ผมจะมาใส่ตารางตัวนี้ เออ ตารางนี่สำคัญมาก ดูนะครับ เอาละ ผมจะใส่ระบุสเปคให้มัน ผมกดดินสอนะ ดูนะ edit mode นะครับ ผมกดบวกครับ add ในตารางเนี้ยกด add จากนั้นมาผมบอกเลยว่า ผมก็พิมพ์เข้าไปเลยครับว่า type แล้วผมก็พิมพ์ไปเลยว่าเป็น wafer อ่า wafer wafer คือ butterfly valve ตัวนี้มันเป็น wafer นะ คืออย่างเงี้ยเขาเรียก wafer มันเหมือนกับขนม wafer อ่ะ มันจะมีหน้าแปลนมาปิดนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบ lug type มันจะมีรูน็อตร้อยนิดนึง ถ้าเป็น flange อ่ะที่เราเห็นชัดก็คือ flange ก็คือจะเป็นแบบหน้าแปลนนะครับ แต่นี้เราเป็น wafer นะ type อ่ะกดต่อไปคือ add ต่อนะครับ โอเค บวกเพิ่ม ต่อไปครับ wafer นะครับ type ต่อไปครับ type wafer จากนั้นต่อไปเราจะเอาตัว body body นะครับ เป็น คือ butterfly valve ก็จะมี body เนี่ยเป็นวัสดุต่างๆกันไป ก็จะเป็นเหล็กเหนียว ductile iron นะครับ เหล็กหล่อ cast iron อ่า ถ้าถูกๆหน่อยก็เป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมแบบที่มีส่วนผสมนะครับ หรือไม่ก็เป็น เอ่อ stainless steel โหแพงมาก เอส เอส สามศูนย์สี่ นะครับ หรือถ้าเป็น food grade ก็ สามหนึ่งหก คือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมผมจะเข้าใจตรงนี้เรื่องดี เพราะว่าบางคนการเลือกวัสดุเนี่ยมันสำคัญมากในการ เพราะว่าหลายคนเขียนได้แบบใช่ไหม บอก butterfly valve แปดนิ้ว มันไม่จบนะ มันไม่จบ มันไม่ได้นะครับ จริงๆมันต้องลึกกว่านั้นนะ ต้องบอกก่อนว่าหลายคนเป็นวิศวกรโครงสร้างก็ต้องรู้ลึกถูกไหมเรื่องเหล็กเส้นข้างใน เช่นเดียวกันวิศวกรสิ่งแวดล้อมก็เช่นเดียวกันนะครับ โอเค body เนี่ย เนื่องจากว่าในงานที่ผมทำเนี่ย คือเดี๋ยวปรับได้ มันมันแก้ได้ตลอด อ่า เป็นเหล็กเหนียวนะครับ อ่ะ เอาเป็น อ่ะ เอส เอส สามศูนย์สี่ แล้วกันอ่ะ อ่ะ เป็น stainless สามศูนย์สี่ นะครับ ต่อไปก็กด add ต่อไปครับก็เป็น body จากนั้นมาก็เป็นตัวนะครับ มันจะมีตัวเขาเรียกว่า คือภาษาช่างเรียกประเก็นนะนะ แต่ถ้าเป็นตัววาล์วเรียก seat seat เนี่ยก็จะมีวัสดุ ก็จะมี อี พี ดี เอ็ม นะครับ เอ็น บี อาร์ Hard Rubber Teflon อะไร blah blah ไปก็ใช้ อี พี ดี เอ็ม คือต้องบอกไว้ก่อนว่าบางทีเราช่างเราเรียกกันประเก็นประเก็นกันนะ แต่จริงๆแล้วมันมันต้องมีวัสดุบอกด้วยไม่งั้นซื้อไปบอกเฮ้ยไปซื้อประเก็นมันต้องบอกไปด้วยว่าประเก็นนั้นนะวัสดุอะไร คือต้องบอกไว้ก่อนหลายอย่างเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะถือโอกาสเดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมสอนนะเรื่องนี้ คือการถ้าต้องการทำงานแบบจริงๆจังๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องรู้เรื่องวัสดุวิศวกรเนี่ยนะครับโดยเฉพาะงานระบบเนี่ยสำคัญคือต้องรู้ว่าวัสดุแต่ละตัวมันใช้กับอะไร อย่างเช่นเหล็กหล่อเนี่ยใช้กับ liquid หรือ fluid อะไรได้บ้างนะครับทองเหลืองสำริดนะทองเหลืองอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย stainless steel อย่างเงี้ยครับนะอลูมิเนียมเนี่ยอะไรใช้ไม่ได้นะครับโอเค ต่อไปก็คือเอ่อไอ้พวกมันจะมีจาน butterfly valve ตัวเนี้ยนะเขาเรียก disc อ่ะก็จะใช้เป็นเกรดเดียวกับ body เลย เอส เอส สามศูนย์สี่ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับได้ละในงานนี้ตอนนี้เราใส่ตัวนี้สเปคนี้ แล้วตอนนี้เราก็ทำ report ทำยังไง ดูนะครับ ถ้าเราใส่สเปคเข้าไปแล้วตรงนี้ในตารางนี้ครับ และตอนนี้เวลากด report ครับ ตอนนี้เราจะได้ report ขึ้นมาทันทีครับ หล่อไหมอย่างนี้แหละนะอย่างนี้แหละครับ ที่ก็เรียกที่ผมเรียกว่าความหล่อครับจำนวนนับตารางนี้ส่งจัดซื้อปิด job ได้เลยนะ ให้ลูกค้าได้เลยนะ เออ ถ้าเรามี Data อย่างเงี้ยครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหมครับทุกคนมีภาพให้ดูด้วยจำนวนด้วยนะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึง เดี๋ยว operate ด้วย เดี๋ยวนิดนึงนิดนึง เดี๋ยวใครเป็นวิศวกรระบบเดี๋ยวจะบอกผมไม่ครบ operation นะครับ คือหัวขับตรงนี้ขับด้วยอะไร ก็จะมีเกียร์ จะมี lever ก่อนด้ามนะ lever ด้าม เกียร์ แล้วก็เป็นพวกหัวขับนะ อันนี้เป็น pneumatic actuator นะครับ ก็จะมี สอง แบบอีกนะ spring return double action นะจะเป็นหรือ solenoid หรือจะเป็นนะครับ motor motor light อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเพราะว่าหลายคนติดตามอาจารย์ป้อมมา เห็นอาจารย์ป้อมเป็นคนชอบสอน YouTube นะ SketchUp อะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วผมมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องงานระบบโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับ ก็อุปกรณ์พวกนี้ก็ผิดพลาดมาเยอะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> เออไอตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ โอเค operation เป็นอันนี้เป็นเกียร์นะเกียร์ operate เกียร์อ่ะโอเคอ่ะต่อไปครับมันเลยมันต้องการ copy อีกตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าเรา copy ไปตัวหนึ่งปุ๊บเนี่ยถ้าเรา copy ทั้งชุดเลยเนี่ยคือคำสั่งมีคำสั่งกดดินสอนะ และมีคำสั่ง copy เนี่ย copy data ถ้าเรา copy data ทั้งหมดเนี่ยไอ้ทั้งหมดมันจะไปด้วย ซึ่งคราวนี้เราไม่ต้องการ เราต้องการแค่ เราต้องการแค่ตาราง เราต้องการแค่ตาราง นะครับ แล้วก็ตาราง เข้าใจไหมครับ ตารางไปอย่างเดียว อ่ะ ส่วนภาพเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เพราะภาพเนี่ยมันคือภาพต่างๆของ Data ถูกไหมครับ โอเค ถ้าเราต้องการ Copy แค่ตารางครับ เรากด Edit Mode นะ แล้วเราก็เอาตาราง ตรงนี้ครับ เนี่ย Copy ตรงนี้แทน คือถ้า Copy ตรงนี้มันจะ Copy ทั้งหมดนะ นี่กดตรงนี้ จากนั้นคลิกตรงนี้ครับ แล้วกด Edit แล้วกดวางเหมือนกับคลิปที่หนึ่งครับ Paste เรียบร้อย กดตรงนี้ แล้วกด Edit คือการทำ Data เนี่ยแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันก็ฝังเข้าไปให้เราหมดละ ทำครั้งเดียวนะครับ Paste Edit Paste อันนี้ก็เป็น Edit Paste Edit แล้วก็ Paste เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ต่อไปตัวนี้ มันเป็น pneumatic นะครับ โอเค เราก็มา edit แล้วก็ paste แล้วตัวเนี้ยเราจะแก้ edit นะครับ อีกการหนึ่งนี้แก้เป็น pneumatic อ่ะ actuator อ่ะเดี๋ยวผมขอ พิมพ์ตัวใหญ่แล้วกัน โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สมมุติมันมีวัสดุที่ผมต้องการเปลี่ยน สมมติมันเป็นใช้กับตัววัสดุ เอ็น บี อาร์ นะครับ โอเค เรียบร้อย ประเก็นนะ seed โอเค ผมก็จะกดตัวนี้ครับ copy คลิก แล้วก็กดวาง คลิก edit แล้วก็วาง คลิก edit คือครั้งแรกมันต้องทำอย่างนี้ครับ ฝัง Data เข้าไปทุกตัว edit paste โอเค และตอนนี้ครับ เวลาเรากด report ครับ มันก็จะ list ออกมาให้หมดเลยภาพ นี่ครับ ให้เราเลย อ่า โอเค อ่า Data หาย ไป refresh ก่อน โอเค Data หายไปยังไง โอเค เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ คือคลิปนี้เป็นคลิปที่บันทึกก่อนการสอนนะ แล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆทำเสร็จแล้วด้วย แต่ปรากฏว่าปัญหาที่ตามมาก็คือว่า ในกรณีที่ ใช้เป็น สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตอนนี้มันเราพยายามปรับให้มัน รันได้กับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ นะครับที่มันช้าเนี่ยจริงๆอยากปล่อยทุกคนได้ทดลองใช้ก่อนแหละ ปรากฏว่ามันจะไปติด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราพยายามปรับแก้อยู่เพราะว่ามีการเปลี่ยนโค้ดเยอะมาก นะครับ กับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ โอเค ก็อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรทุกคนลองลองลองใช้งานดูก่อนนะ จะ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 รู้ว่าเป็นไง จากนั้นมานะครับ อันนี้มันหายไปนิดนึง เดี๋ยวผมเข้าไปแก้ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนว่าเพราะอะไร จากนั้นกดตรงนี้ครับ Excel นะครับ แล้วกด Report สอง นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เจอกันนะ เดี๋ยวตัวเต็มเนี่ยที่เราจะปรับตอนนี้ต้องลองใช้ก่อน ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ มันเสร็จแล้ว แต่ไอ้ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มีปัญหานะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายคนจะเห็นว่าปลั๊กอินนะต่างๆเนี่ยมันมีปัญหากับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้ว นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตามแก้อีกที อ่ะ ให้ทุกคนเห็นภาพก่อน ให้ลองไปฝึกใช้ก่อน ว่ามันทำงานยังไงนะครับ และนี่แหละครับก็คือ Info to อ๋อลืมอย่างหนึ่งข้อดีของมันคือมันสามารถจะรู้ตำแหน่งได้ด้วยนะ กดหลอดไฟ กดตรงไหนก็ตามเนี่ย มันจะขึ้นตำแหน่ง แล้วเวลาเรา copy ไปเนี่ย ทั้งแผ่นนะครับ เนี่ย กดอัปเดตเนี่ย มันจะนับจำนวนให้เราด้วยนะ เนี่ย กดหลอดไฟเนี่ย มันจะนับจำนวนให้เราด้วยนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ